มีจำหน่ายที่ร้านยาและก็เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศนะครับสนใจติดต่อศูนย์ เก้า หก แปด เก้า แปด สอง สี่ สี่ หนึ่งครับ
ตามลุ้นกันต่อครับ ยกที่สามครึ่งทางครับ เริ่มจะรุนแรงมากขึ้นครับตามจำนวนยกซ้ายกับขวา ไม่กดดันไม่เกรงใจแล้วครับลดอุณหภูมิแล้วสองยกหัวใจมัน ฟูฟ่องแล้วคุณสมิงขาว เออไม่ฟอแล้วปล่อยตัวมานี่ยังตื่นเต้นตื่นเต้นกันอยู่ครับ มาน้อยอุดรไปลุ้นอยู่หลังมุมแดง สารวัตรแกะมาหลังมุมน้ำเงินแล้ว
อ้าวแม่คู่แรกวันนี้สะใจแล้วอ่ะฝ่ายแดงสิงห์วิเศษน้ำเงินหนึ่งแสนอ้าวโอ้โห ซัดกันนี่นายล้วนๆนายล้วนๆนายล้วนๆกรรมการยังไม่แกะยังไม่แยกตีกันไปตีกันไป
ตีเจ็บก็จะปล่อยให้ตีนะครับยุทธการแสงสีครับ ตีไม่เจ็บตีเปาะแปะเปาะแปะขุนเข่าถูที่ใครนี่จะแยกแยกทันทีครับ มาสังเวียนนี้ต้องขยันเปิดเกม ทำคู่ต่อสู้ให้บอบช้ำที่สุดอ้าว เติมไปเติมไป อะไรจะถูกจะแพงไม่เป็นไรคุณสมิงขาวเติมไปอาวุธมวยไทยเติมไป
เอา
เติมไปเยอะๆ
เอา ในล้วนๆในเอาตีไปฟันไปโอ้โหเสียไปน้ำเงินเอาโอ้โห คู่แรกวันนี้สะใจแล้วสะใจแล้วล็อกเอา
อ้าว ชื่ออาจจะไม่ใหญ่แต่ว่าต้องอย่างนี้ครับมวยออกตู้ ไม่ต้องเต้นกันครับ ใส่ไปเอาในล้วนๆ กินของไทยเที่ยวเมืองไทยครับเสร็จครับ มีหน้าที่ทำไปครับมีโอกาสแล้วต้องแสดงให้เห็นครับ เตะให้ชาวบ้านเขารู้จักเราครับเราคือใครครับ
ผู้กองสารวัตรเอาสารวัตรแกเอา ซ้ายมาหมดยกหมดยกไม่ต้องต่อ
แลกกันอร่อยเลยครับ อ่าครับต่างคนต่างโบกให้เดินนะครับไม่มีเกียร์ถอยหลังแล้ว ต้องชัดๆครับ วัดแคลเซียมวัดหัวใจวัดกระดูก ใครดีใครได้คนสมิงขาว
เอานี่แหละสิงห์เศษแดงน้ำเงินหนึ่งแสนโอ้คู่นี้ดูดีเลยนะครับในพิกัดน้ำหนักร้อยสิบห้าในรุ่น
หยุดชะงักนี่โดนก้านคอได้นะครับ ลูกเตะนี่ฝ่ายรับนี่ต้องบังต้องเก็บให้ได้นะครับ
เอาแม่คู่แรกวันนี้สิงห์วิเศษแดงน้ำเงินหนึ่งแสนโอ้โห ไม่มียั้งไม่มียั้งไม่มีเต้นเอาขวาซ้ายไปสิงห์วิเศษหนึ่งแสนเข้าใกล้เข้าใกล้เข้าใกล้เอาขวาอะไรเสียบไป เอาล็อกไว้ไล่แขนเสียบไปสิงห์วิเศษ
แม่นอกกับในแล้วครับดันดันดันอ้าวติดเชือกปล่อยมือก่อนครับปล่อยมือ
หมัดไปเสียบมาแหมแต่ว่าทรงมวยสิงห์วิเศษแกตั้งแกคอยโต้เอาตั้งกำแพงไว้ แม่ แกตั้งไว้เลยนะครับทางสิงห์วิเศษ หนึ่งแสนแกตั้งโอ้โหแก แกเล็มมาเรื่อยนายแกตั้งกำแพงไว้เอาโอ้สิงห์วิเศษแกตั้งไว้ตลอด
นายกสมชาติผาลอฮาเล่ครับลุ้นอยู่ที่พัทยา แม่กำลังจะไปสร้างเวทีมวยใหม่ที่พัทยาอีกแล้วครับอ่ะเดี๋ยวติดตามกันดูครับน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับแฟนมวยครับมีทางเลือกเพิ่มขึ้นมากขึ้นแล้ว
เอา มายกสุดท้ายนะครับ แม่วันนี้พี่เปียกนะครับอดีตสจเปียกวังท่านตอนนี้เป็นเป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยแล้วนะครับสจเปียกอุทัยก็หัวหน้าคณะนี่กุหลาบดำนี่เลยครับกุหลาบดำสจเปียกอุทัย
เหลี่ยมกินทรงนี่มีส่วนเลยนะครับ
อ้าวโอ้โอ้โดนไปสองหมัดแต่ยังเฉยเลยนะครับโอ้ สิงห์วิเศษ หนึ่งแสน แม่ทรงมวยนี่หนึ่งแสนนี่ ต้องไล่ตลอดเลยทีเดียวนะครับ
ลูกศิษย์ของหนุ่มน้อยนะครับ สมนึกพัฒบุรีหนุ่มน้อยสิงห์ป่าตอง
ไม่ปะทะด้วยแล้วมวยซ้ายจริงๆแล้วชกยากมากเลยนะครับ อ้าว แม่ เนี่ยดูดิแกก็โดนนะไม่ใช่ไม่โดนนะ
อ่า แต่ว่ามือเหนียวเป็นตุ๊กแกแล้วครับ
อ้าวไปเรื่อยแล้วปลายยกแล้วนะครับ ได้จะหมดหมดยกสุดท้ายนะครับคู่แรกวันนี้ฝ่ายแดงสิงห์วิเศษนะครับภูเก็ตสิงห์มวยไทยน้ำเงินหนึ่งแสน วอ
เป็นกีฬาชนิดเดียวครับห้ามหันกันถึงเลือดตกยางออกอ่ะสุดท้ายไปมุมแดงนะครับคุณสมิงขาว
แดง ใช่สิงห์วิเศษนะครับภูเก็ตสิงห์มวยไทยชนะคะแนนหนึ่งแสนวอเสียนคีรีไปนะครับในน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าพักสักครู่เดียว